สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยห้องเรียนออนแอร์วิชาฟิสิกส์กับอาจารย์พรเทพทองตั้งคนเดิมนะครับ ใน EP ที่ผ่านมานะครับพูดถึงเรื่องของ แบบทดสอบเกี่ยวกับการเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ ก็เด็กๆก็ลองไปฝึกฝนทำดูนะครับ ใน EP นี้ก็จะพูดถึงแรงและกฎการเคลื่อนที่ครับก็จะมีเรื่องแรง เรื่องมวลแล้วก็เรื่องกฎการเคลื่อนที่ซึ่งเป็นกฎการเคลื่อนที่ของ เซอร์ไอแซคนิวตันที่ระบุไว้และก็เสนอไว้ทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะครับ อย่างข้อที่1เนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของ กรณีที่แรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับกรณีที่แรงลัพธ์เป็นศูนย์เนี่ยมันจะส่งผลทำให้วัตถุเนี่ยเป็นไปได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วคงที่ก็ได้ หรือวัตถุจะอยู่นิ่งก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเดิมทีมันเป็น แบบไหนอยู่เช่นถ้าเกิดว่าเดิมทีมันอยู่นิ่งๆมันก็จะอยู่นิ่งต่อไปถ้าแรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้าเกิดมันเคลื่อนที่อยู่แล้วแรงลัพธ์เป็นศูนย์มันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วคงที่เราเรียกกฎข้อที่1นี้ว่ากฎ ความเฉื่อยนะครับ law of inertia เนาะส่วนกฎข้อที่2นะครับพูดถึงกรณีที่ แรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์ครับ กรณีแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์เนี่ยมันจะทำให้วัตถุเนี่ยเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง นะครับ ก็เป็นไปตามสมการที่แบบว่า เดี๋ยวทุกคนต้องจำได้แน่นอนฮะ สมการก็คือซิกมา F เท่ากับไม่เท่ากับ0แต่มันเท่ากับ มวลคูณความเร่งก็คือซิกมา F เท่ากับ ma นะฮะ และกฎข้อที่3ครับก็คือกฎที่ว่าด้วยเรื่องของแรงทุกแรงนะครับมันต้องมีคู่ของมันครับ แรงทุกแรงต้องมีคู่ของมัน แรงที่เป็นคู่กันนะครับตัวหนึ่งนะฮะเราเรียกว่าแรง กิริยา หรือ action นะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยเรียกว่าแรงปฏิกิริยาหรือ reaction มันจะเป็นแรงที่คู่กันเช่น อาจารย์เอายืนเอามือผลักตึกอย่างเงี้ย มือผลักตึก แรงที่มือผลักตึก จะเป็นแรง action ก็คือแรงกิริยา มันจะมีแรงที่ตึกผลักมือกลับมา เราเรียกว่าเป็นแรง reaction นะครับมันจะเกิดคู่กันฮะ ถ้า A ไปกระทำ B A ออกแรงกระทำ B B ต้องออกแรงกระทำ A ด้วยและแรงสองแรงนี้นะครับเด็กๆฟังจากที่ครูพูดไปและ จดขึ้นมาเป็นโน้ตก็ได้ครับ มันจะต้องมีคุณสมบัติว่า 1. ขนาดต้องเท่ากัน นะครับขนาดต้องเท่ากัน 2. ทิศทางของมันจะต้องตรงข้ามกัน 3 ต้องเกิดขึ้นพร้อมกันครับมันจะเกิดแค่ตัวใดตัวหนึ่งก่อนไม่ได้ต้องเกิดพร้อมกัน 4. กระทำวัตถุคนละก้อน A ผลัก B คือกระทำ B B ผลัก A คือกระทำ A คนละก้อน และ ข้อที่ 5 ครับ แรง2แรงแรง action กับ reaction เนี่ยเกิดขึ้นได้โดยวัตถุไม่จำเป็นต้องสัมผัสกันอย่างเช่นโลกดึงดูดดวงจันทร์ ดวงจันทร์ก็ดึงดูดโลกด้วยแรงเท่ากันเลยครับคือ action กับ reaction นะครับ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ในเรื่องนี้กันนะครับก็คือแรงและกฎการเคลื่อนที่ลักษณะโจทย์จะเป็นยังไงบ้าง ลักษณะข้อสอบนี้อาจารย์เอามาจากข้อสอบเก่านะครับคือลักษณะของมันเนี่ยไม่ได้ต้องการจะให้คำนวณอะไรมากแต่แค่ต้องให้เข้าใจและแม่นใน concept นายกและนายขนะครับยืนอยู่บนพื้นฝืด เพื่อทดสอบสมบัติของสปริงมวลเบา นัยยะของคำว่าสปริงมวลเบาก็คือไม่ต้องคิดมวลของสปริง นะครับ โดยการทดลองนี้ จะมีอยู่2ตอนตอน A เนี่ยการทดลอง A เนี่ยนายกเนี่ยนำสปริงเนี่ยไปยึดติดกับกำแพงครับ แล้วก็ออกแรงดึงขนาด 21 นิวตันดังภาพที่1นะครับ พบว่าสปริงเนี่ยยืดออกจากตำแหน่งสมดุลเป็นระยะ 42 เซน นี่คือข้อมูลจาก การทดลอง A ส่วนการทดลอง B เนี่ย ให้นายกเนี่ยจับสปริงข้างหนึ่งและนายขก็จับสปริงอีกด้านหนึ่ง แต่ทั้งคู่เนี่ยออกแรงดึงในแนวระดับแนวราบนะครับขนาด 21 นิวตันเหมือนกัน นายกและนายขก็อยู่นิ่งๆดังภาพที่ 2 จากการทดลอง B ข้อใดสรุปเกี่ยวกับการยืดของสปริงจากตำแหน่งสมดุลได้ถูกต้องนะครับ ข้อที่ 1 นายสปริงไม่ยืดออกเนื่องจากนายกและนายขเนี่ย และสปริงเนี่ยมันอยู่นิ่งทั้ง 3 อย่างเลยนะ ข้อ 2 สปริงไม่ยืดออกเนื่องจากแรงจากนายกและนายขเนี่ยหักล้างกันพอดี ข้อที่ 3 สปริงยืดออกเป็นระยะ21 เซนเนื่องจากแรงจากสปริงที่มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของแรง21 นิวตันนะครับ ข้อที่ 4 สปริงยืดออกเป็นระยะ 42 เซนเนื่องจาก แรงสปริงมีค่าเป็น 21 นิวตัน และข้อ 5 สปริงยืดออกเป็นระยะ 84 เซน แรงสปริงมี ค่าเป็น 2 เท่าของ แรง 21 นิวตัน เด็กๆข้อนี้ถ้าเกิดว่าเด็กๆใช้ sense ตอบนะครับ sense ของข้อนี้ส่วนมากมักจะผิด ถ้าเข้าใจหลักการ ข้อนี้คือกฎข้อที่ 3 ของนิวตัน action กับ reaction นะครับ รูปกอเนี่ยนะครับนายกเนี่ยดึงสปริงด้วยแรง 21 นิวตัน เมื่อนายกดึงสปริงด้วยแรง 21 นิวตันสปริงจะเกิดการยืดออก เมื่อเกิดการยืดออกสปริงเนี่ยมันไป เชื่อมอยู่กับกำแพงเพราะฉะนั้นสปริงเนี่ยต้องออกแรงดึงกำแพงด้วย เพราะฉะนั้นนายก ดึงสปริงด้วยแรง21สปริงก็ออกแรงดึงนายกด้วยแรง21ในขณะเดียวกันแรงจากสปริงจะเกิดขึ้น ค่าหนึ่งถูกไหม จะเกิดแรงสปริงขึ้นค่าหนึ่ง แรงค่านี้แหละ ไปดึงกำแพงครับ แรงตัวนี้ไปดึงกำแพง นายกดึงสปริงด้วยแรง21นิวตันสปริงก็ดึงนายกด้วยแรง21นิวตันเกิดแรงขึ้น21นิวตันในสปริง แล้วแรง21นิวตันเนี่ยไปดึงกำแพง เพราะฉะนั้นกำแพงต้องดึงสปริงเท่าไหร่ครับ ก็ต้อง21นิวตันด้วยถูกไหม คือมันเป็น2คู่นะมันเป็น2คู่นะคู่แรกคือนายกกับสปริง นายกดึงสปริงด้วยแรง21นิวตัน สปริงก็ต้องดึงนายกกลับด้วยแรง21นิวตันด้วย ถูกไหมครับ action กับ reaction เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงในสปริงเนี่ยจะเกิดขึ้น21นิวตัน แล้วสปริงมันไปผูกโยงอยู่กับยึดอยู่กับกำแพงแสดงว่าสปริงต้องดึงกำแพงด้วยแรง21นิวตันด้วย เมื่อสปริง ดึงกำแพงด้วยแรง21นิวตันกำแพงก็ต้องดึงสปริงด้วยแรง21นิวตันด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้น เมื่อมาเป็นการทดลองในรูปที่2จริงๆก็คือ กำแพงมันแปลงร่างเป็นนายขอฮะ ถูกไหม เปลี่ยนจากกำแพงเป็นนายขอ ถ้าออกแรงดึง21นิวตันเนี่ย นายกดึงสปริงด้วยแรง21นิวตัน แสดงว่าสปริงก็ต้องดึงนายกด้วยแรง21นิวตันเกิดแรงขึ้น21นิวตัน แล้ว สปริงก็ไปยึดโยงอยู่กับนายขอ นะครับ สปริงก็ต้องดึงนายขอด้วยแรง21นิวตันด้วยนายขอก็เลยต้องดึงสปริงด้วยแรง21นิวตันเช่นเดียวกัน นะครับ ถ้าเทียบนายกกับสปริงก็คือ action กับ reaction ก็คือนายกกับสปริง ถ้าเทียบสปริงกับนายขอ action กับ reaction ก็คือสปริงกับนายขอ เพราะฉะนั้นข้อนี้ คำตอบก็คือ มันจะเป็นไปตามกฎข้อที่3นะครับก็คือแรงสปริงสปริงเนี่ยจะยืดออกเป็นระยะ21 ขอโทษสปริงจะยืดออกเป็นระยะ42เซน เท่าเดิมนะครับ เนื่องจากว่า แรงสปริงมีค่าเป็น21นิวตัน นะฮะ ข้อนี้ก็คือกฎข้อที่3ตามที่อธิบายไป เด็กๆถูกไหมครับ อันนี้ตอบข้อที่4นะฮะ ได้ไหมครับ ถ้า ยังไม่เข้าใจลอง ตั้งสติคิดดูดีๆอีกทีหนึ่งในกฎข้อที่3ตามที่อาจารย์ อธิบายไปเมื่อกี้นะครับถ้าไม่เข้าใจลองย้อนกลับไปที่คุณสมบัติของแรงตามกฎข้อที่3อีกทีหนึ่งก็ได้ นะ โอเคนะครับ ข้อต่อไปครับ เรามาดูข้อต่อไปกัน ข้อนี้ เป็นการพูดถึงกรณีของวัตถุที่ วางอยู่ บนดวงดาวนะครับวัตถุกับดวงดาว เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยได้เสนอกฎ ไว้กฎหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ แรงดึงดูดระหว่างวัตถุ2ก้อน นะฮะมันเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวล นะครับ แรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยถ้าเกิดว่ามีมวลก้อนที่1กับมีมวลก้อนที่2นะก้อนที่1มีมวลเป็น m1 ก้อนที่2มีมวลเป็น m2 นะครับและอยู่ห่างกันเป็นระยะ r อยู่ห่างกันเป็นระยะ r มวลก้อนที่1จะออกแรงดึงก้อนที่2มวลก้อนที่2ออกแรงดึงก้อนที่1แรง2ตัวนี้เป็นไปตามกฎข้อที่3ของนิวตันก็คือว่า action เท่ากับ reaction แสดงว่า1ดึง2 1ดึงดูด2กับ2ดึงดูด1เท่ากัน แล้วแรง ตามกฎข้อนี้เป็นไปตามสมการว่า GMM GM1 M2 ส่วน R กำลัง2นะครับ GM1 M2 ส่วน R กำลัง2ตัว G ก็คือค่าคงที่โน้มถ่วงสากล ใช้ได้กับมวลทุกคู่ ในจักรวาลนี้ด้วย นะครับ แล้วก็ R ก็คือระยะห่างระยะห่างนี้วัดจากจุดศูนย์กลางถึงจุดศูนย์กลางนะครับ อันนี้ก็บอกว่าเอาวัตถุ นะครับมวล M มวล M ไปชั่งน้ำหนัก บนดวงจันทร์รู้จักดวงจันทร์ไหมครับ นี่ ญาติพี่น้องเราเนี่ย เอาน้ำหนัก ของมวล M ซึ่งชั่งบนดวงจันทร์เนี่ยมันได้เป็น mg prime mg prime ใครจะเขียนใครเขียนเป็น mg dash ก็ได้นะใครอ่าน mg dash ก็ได้ จงหามวลของดวงจันทร์ครับ กำหนดให้ g เนี่ยค่าแทนค่าโน้มถ่วงของ ค่าคงที่โน้มถ่วงแล้วก็ r แทนรัศมีของดวงจันทร์ ไอเด็กอย่างนี้ฮะมันจะมีวัตถุอยู่2ก้อนก็คือ ดวงจันทร์ กับ วัตถุ ที่อยู่บนดวงจันทร์ เอาไปชั่งบนดวงจันทร์ น้ำหนักก็คือแรงดึงดูด ถูกไหมฮะแรงดึงดูดคือมันดึงให้วัตถุกดลงบนพื้น ถ้าเอาตาชั่งไปสอดระหว่างวัตถุกับพื้น มันก็จะทำให้วัตถุเนี่ยกดลงบนตาชั่งครับ ตาชั่งก็จะอ่านค่าได้ ถูกไหมฮะตาชั่งอ่านค่าได้ น้ำหนักที่อ่านได้ตรงนี้ก็คือ mg prime mg prime mg dash นะครับ แล้วแรงตัวเนี้ยมันเป็นไปตามสมการว่า G ถ้าเราให้วัตถุเนี่ยมีมวลเป็น m แล้วดวงจันทร์นี่มีมวลเป็น m ใหญ่ แล้วก็ถือว่ามันใหญ่กว่าก็เป็น m ใหญ่แล้วกันนะครับ ก็จะเป็น G M M ส่วนด้วย R กำลังสองอ่ะจริงๆต้องวัดจากจุดศูนย์กลางถึงจุดศูนย์กลางถูกไหมครับแต่เนื่องจากว่า ระยะห่างจากผิวดวงจันทร์ถึง จุดศูนย์กลางดวงจันทร์เนี่ยกับ รัศมีของวัตถุเนี่ยมันต่างกันมากฮะ มันต่างกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ มองข้ามไปเลยก็ได้ มองข้าม รัศมีของวัตถุไปเลยก็ได้เพราะมันน้อยมากนะครับ ให้คิดระยะห่างเป็นตัว r ของดวงจันทร์ไว้เลย ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น r กำลังสองทีนี้เราจะพบว่าตัว m ก็จะตัดไปถูกไหมก็จะเหลือ g พรามเท่ากับ g m ใหญ่ส่วน r กำลังสอง โจทย์ต้องการถามหามวลของดวงจันทร์ก็คือตัวนี่สปอตไลท์2เลยครับ ตัว m ตัวนี้ ย้ายข้างมาตั้งสติแล้วย้ายข้างดีๆนะ อย่าให้ผิด m เท่ากับ r กำลังสอง g พรามส่วน g ใหญ่ r กำลังสอง g พรามส่วน g ใหญ่นะครับก็จะเป็นคำตอบเลือกไปเลือกคำตอบครับค่อยๆเลือกเนาะตอนนี้เราได้คำตอบที่ถูกแล้ว มันมีหลายคนนะครับที่พลาดพลั้งไปเลือกเอาช้อยที่มันผิดนะครับ ก็เสียดาย คำตอบคือข้อที่4นะครับ r กำลังสอง g พรามส่วน g ใหญ่ โอเคนะครับอันนี้ก็จะใช้กฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันมาใช้สำหรับการแก้โจทย์ปัญหา ข้อแบบนี้ก็อาจจะมีนะครับข้อสอบแต่มันอาจจะไม่มีทุกปีแค่นั้นเอง แต่อีกอย่างหนึ่งที่บทนี้เรื่องนี้ที่จะเอาไปใช้ก็คือเรื่องของวิชาดาราศาสตร์นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เยอะเนาะ โอเคอ่ะไปข้อต่อไปกัน ข้อต่อไปเป็นลักษณะของมวล2ก้อนนะครับที่มีความสัมพันธ์กันเดี๋ยวเรามาแก้ปัญหาข้อนี้กันนะครับ มวล1กิโลกรัมตัวบนนะครับตัวแบบผิวสีดำๆฮะ กับ2กิโลกรัมก็คือ ตัวสีขาวที่อยู่ข้างล่าง ผูกกันด้วยเชือกเบาแล้วนำไปคล้องผ่านรอกเกลี้ยงรอกเกลี้ยงก็คือรอกที่ไม่มีความฝืดไม่มีแรงเสียดทาน จงหาขนาดของแรง F แรง F อยู่ตรงนี้นะฮะ ที่ทำให้ ความตึงของเชือกมีค่า5นิวตัน เชือกก็จะมีความตึง5นิวตัน T เท่ากับ5นิวตัน ทีนี้ เขาบอกว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานระหว่างผิวสัมผัสเท่ากับ 0.25 0.25 จริงๆมันก็คือ1/4เนาะถ้าเกิดตามเป็นเศษส่วน อ่ะ เรามาหา คำตอบกันนะฮะในโจทย์ข้อนี้ให้หาแรง F ที่ทำให้เชือกมันตึง5นิวตัน เราต้องดูก่อนว่า เชือกเนี่ย5นิวตันมันดึงอะไรอยู่บ้าง มันดึงทั้ง1กิโลกรัมและดึงทั้ง2กิโลกรัมอยู่ด้วยกันถูกไหมครับ อ่ะข้อนี้นะฮะวิธีการเป็นเบสิก เพื่อให้เราไม่ผิดพลาดให้เราแยก วัตถุออกเป็น2ก้อนเลยแยกออกจากกันเลยนะครับ แล้วเราก็เขียนแรงที่กระทำต่อวัตถุแต่ละก้อน เราเขียนแรงที่กระทำต่อวัตถุแต่ละก้อน นี่1กิโลกรัมนะ เขียนแรงที่กระทำต่อวัตถุก้อนที่1ก่อนจะมีแรงที่กระทำแรง T ดึงไปทางนี้ แรงตึงเชือกต้องดึงออกจากวัตถุนะครับ แรงตึงเชือกต้องดึงออกจากวัตถุ และมันสัมผัสกับ หลังของมวล2กิโลกรัมถูกไหมมันก็มีแรงเสียดทานด้วย เชือกเนี่ยพยายามจะดึงให้1กิโลกรัมเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ถูกไหมครับแสดงว่าแรงเสียดทานเนี่ยจะเกิดขึ้นในทาง ขวา สมมติเป็น F1 F1 และมีแรงที่ดึงลงครับคือแรง mg ดึงลง กับแรงที่ดันขึ้น คือแรง N1 นะครับ วัตถุไม่ได้เคลื่อนที่ตามแนวดิ่งเพราะฉะนั้น N1 กับ mg ก็จะเท่ากัน นะ N1 กับ mg จะเท่ากัน อ่ะทีนี้ เราก็ต้องตั้งสมการอย่างนี้ฮะถ้าจะหาแรงเสียดทานเนี่ยเนื่องจากว่าแรงเสียดทานเขาบอกมิวมาแล้วถูกไหมฮะ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานนี่คือตัวมิว F1 เท่ากับมิว N1 มิว N1 ก็คือมิวคูณกับ mg มิวเท่าไหร่ฮะ1/4 mg ก็คือ m คือ1 g คือ10เพราะฉะนั้น mg ก็คือ10เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น10/4ก็จะเป็น 2.5 นิวตัน แรงตึงเชือกเนี่ยเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ มันคือ5นิวตัน แต่แรงเสียดทานอ่ะมันคือ 2.5 นิวตันแรงดึงไปทางซ้าย5แรงดึงไปทางขวา 2.5 ไม่เท่ากันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมวล1กิโลกรัมจะต้องมีความเร่ง มวล1กิโลกรัมจะมีความเร่งหาความเร่งครับซิกมา F เท่ากับ ma นะฮะ แรง T ชนะขึ้นก่อนก็ได้ครับลบ F1 เท่ากับ ma ไม่ต้องเอา N1 กับ mg มาคิดเพราะ N1 กับ mg มันอยู่ตามแนวดิ่ง เราไม่ได้ มันไม่ได้เคลื่อนที่ตามแนวดิ่งอ่ะมันเคลื่อนที่ตามแนวราบเราก็เอาแรงเฉพาะแนวราบมาคิด พอแค่นั้น แทนค่าไป n โทษ t เท่ากับ5 F1 เป็น 2.5 เท่ากับ m คือ 1 a เพราะฉะนั้น a เท่ากับเท่าไหร่ครับ 2.5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนาะ ความเร่งเป็น 2.5 ครับ ได้ความเร่งเป็น 2.5 ฮะ อ่ะคราวนี้เรามาดูมวลก้อนที่ 2 กัน มวลก้อนที่2เนี่ย เนื่องจากว่า ขออนุญาตเขียนตรงนี้ มวลก้อนที่2เนี่ยนะครับ มันถูกแรงกระทำค่อนข้างเยอะ มีแรงอะไรบ้าง แรง T แน่นอนแหละตัวหนึ่ง ดึงไปทาง ซ้าย แรงตึงเชือกจำไว้นะครับต้องดึงออกจากมวล ต้องดึงออกจากมวล แรง T ดึงไปทางซ้ายแรง F ดึงไปทางขวา แรง F ดึงไปทางขวานะครับ แรงเสียดทานที่พื้นข้างล่างก็คือไปทางซ้าย เพราะว่าแรง F พยายามจะดึงวัตถุไปทางขวา วัตถุจะพยายามจะเคลื่อนที่ไปทางขวา แรงเสียดทานก็ต้องอยู่ข้างล่าง F2 และข้างบนครับมันมีการเสียดสีกับวัตถุก้อนที่1ด้วยเพราะฉะนั้นตรงผิวสัมผัสตรงนี้ข้างบนเนี่ยมันจะต้องเกิดแรงเสียดทานขึ้นมาด้วย ซึ่งไปในทิศนี้เป็น F1 นะครับ และมีแรงดึงลงก็คือแรง mg ดึงลง และมีแรงกดลงก็คือจาก mg ตัวบนที่กดลงมาถูกไหม แล้วก็มีแรงดันขึ้นฮะก็คือแรง N2 แรง N2 นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ จะตั้งสมการได้เลยว่า เนื่องจากเป็นระบบเดียวกันครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเร่งมันต้องเท่ากัน นะ เราตั้งสมการได้เลยว่า ซิกมา F เท่ากับ ma ตั้งสมการว่าซิกมา F เท่ากับ ma วัตถุนี้จะเคลื่อนที่ไปทางไหนครับ ไปทางขวาถูกไหม ตามแรง F เพราะนั้นแรง F ขึ้นก่อน F ลบ T ลบ F ลบ T ลบ F1 ลบ F2 เท่ากับ ma F ลบ T ต้องการให้ T มีค่าเป็น 5 F1 เมื่อกี้ได้มาแล้วเป็น 2.5 ลบมิว n ถูกไหม ลบมิว n มิวก็คือ1ส่วน4 n ก็คือ มันจะมี ตัว n 2ฮะ เท่ากับ 2a n 2 n 2นี่มันเป็นแรงขึ้นถูกไหม เนี่ย n 2เนี่ยตัวนี้เป็นแรงขึ้น เท่ากับแรงลงครับแรงลงมี2ตัวถูกไหม ตัวบนเนี่ยเท่าไหร่ตัวบนเนี่ยกดลงมาเท่าไหร่10นิวตันตัวล่างดึงลงมาเท่าไหร่20นิวตัน เพราะนั้น n 2 n 2ก็ต้องเป็น30นิวตันถูกไหม เด็กแทนค่าไปเลยนะ F ลบตัวนี้เป็น 7.5 เนาะ ลบ1ส่วน4คูณกับ30เท่ากับ2คูณ 2.5 แรง N2 เนี่ยนะครับก็คือตัว N2 เนี่ยมันดันขึ้นถูกไหม ดันขึ้นปุ๊บ จะเท่ากับแรงที่กดลงแรงกดลงจะมีแรง mg กับแรง mg ตัวนี้แรง mg ตัวบนเนี่ยมันคือ10นิวตัน mg ตัวล่างคือ20นิวตัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมทั้งหมด แรงขึ้นกับแรงลงเท่ากันก็จะกลายเป็น30นิวตันนะครับ ก็จะกลายเป็น F ลบ 7.5 ลบ 7.5 เท่ากับ 5 เพราะฉะนั้น F ก็จะเป็น 20 นิวตัน นะครับ เดี๋ยวเราไป ฝึกข้อนี้ดูนะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้าง ถ้าเด็กๆสับสนไปใช้ n2 เท่ากับ mg โดยที่ไม่คิดแรง mg ตัวบนที่กดลงมาคือเนื่องจากว่าแรงเสียดทานเนี่ยมันจะต้องคิดแรง n ด้วยนะครับแรงเสียดทานเนี่ย F เนี่ยเท่ากับมิว n n ตัวนี้ครับมันคือแรงกด มันคือแรงที่กดลงมาตั้งฉากกับพื้นนะ ตัว n ตัวนี้นะซึ่งถ้าเกิดมีวัตถุแล้วมีพื้นอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บแรง n ก็คือแรงที่ อย่างนี้ดันขึ้นจะเท่ากับแรงที่กดลงมา ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเนี่ยถ้ามันขึ้นตรงๆอย่างเงี้ย มันขึ้นตรงๆเงี้ย n มันขึ้นตรงๆมันก็จะเท่ากับ mg นะครับ ยกเว้นแต่ว่าแนวดิ่งเนี่ยมันมีแรงอื่นเพิ่มเข้ามา อย่างเช่นข้อนี้ แนวดิ่งเนี่ยพบว่ามันมี mg ตัว2กิโลกรัมฮะที่ดึงลงอยู่แล้ว แล้วก็มีแรงจากตัวบนที่มันวางกดทับอยู่อีก 10 นิวตัน ตัวล่าง 20 นิวตัน เพราะฉะนั้นแรง N ข้างล่างเนี่ยก็เลยดันขึ้นเท่ากับ 30 นิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไปใช้n ผิดเนี่ย มันก็จะมีช้อยด้วย แต่ว่าเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กๆลองฝึกทำโจทย์ใน ข้อที่ 3 นะครับ ซึ่งลักษณะก็คือว่ามัน มี ความสัมพันธ์ของวัตถุ2ก้อนอยู่ ลักษณะ ก็คือมันมีเชือกผูกโยงกัน นิดนึงครับ ก็คือเรื่องของแรงตึงเชือกเด็กๆอาจจะมีความสับสนอยู่นิดนึง แรงตึงเชือก ข้อที่1เลยนะฮะสมบัติของมันคือมันต้องดึงออกจากวัตถุครับ ถ้าเราพิจารณาก้อนไหนอยู่ต้องดึงจากออกจากก้อนนั้น ถ้าหนูไปดูก้อนที่1มันก็ดึงออกจากก้อนที่1ถ้าไปดูก้อนที่2มันก็ดึงออกจากก้อนที่2ครับ นึกออกไหมฮะแรงตึงเชือกต้องดึงออกจากวัตถุนะ อันที่2ครับโดยปกติทั่วไปถ้าเป็นบทนี้ครับเชือกเส้นเดียวกัน มันจะตึงเท่ากันครับ มันจะตึงเท่ากัน ก็คือเชือกตัวนี้กับเชือกตัวนี้มันก็คือเชือกเส้นเดียวกัน มันคล้องผ่านรอก เกลี้ยง ไม่มีแรงเสียดทาน แสดงว่าส่วนที่ดึงข้างบนกับส่วนที่ข้างล่างมันต้องตึงเท่ากัน และโดยส่วนมากในบทนี้นะครับเป็นเชือกที่ไม่มีมวล นะครับ ก็คือเชือกที่มันแบบเบาๆอะครับ ก็ไม่ต้องเอามวลมาคิด คิดเฉพาะมวลของวัตถุเท่านั้นนะฮะ มาดูข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 4 วัตถุ A นี่แนบอยู่ที่หน้ารถคันหนึ่งนะฮะที่ผิวสัมผัสมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานเท่ากับมิวนะฮะจงหาว่ารถคันนี้จะต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง เท่าไหร่วัตถุถึงจะไม่ตกลงมานะครับเราวาดรูปขึ้นมาก่อน มีรถ นี่นะฮะ มีรถแล้วก็มีวัตถุแนบอยู่ที่หน้ารถ นะครับ ทีนี้รถเนี่ยก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ด้วยความเร่ง A นะครับ แรงที่ดันวัตถุไปข้างหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นแรง ที่เกิดจากรถดันวัตถุก็คือแรง N ถูกไหม แรงที่ดึงวัตถุลงข้างล่างเนี่ยก็คือแรง mg แรงที่ ดึงวัตถุขึ้นข้างบนตรงนี้ฮะมันไม่มีแรงอื่นนอกจากแรงเสียดทานนะครับไม่ให้ ไม่ให้วัตถุตกลงมานะครับก็แสดงว่าแรงขึ้นเท่ากับ แรงลง นะฮะแรงขึ้นก็คือแรงเสียดทานแรงลงก็คือแรง mg แรงเสียดทานก็คือมิว n เท่ากับ mg นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ n เราจะได้เป็น mg ส่วน มิว นะ mg ส่วนมิวทีนี้เรามาดูแนวนอนแนวราบบ้างในแนวแกน x นะฮะวัตถุเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปทางขวาด้วยความเร่งแสดงว่าแรงที่ส่งผลทำให้เกิดความเร่งขึ้นมาก็คือแรง N นะฮะเราตั้งสมการตามกฎนิวตันว่าซิกมา F เท่ากับ ma นะฮะแล้วแรงที่กระทำไปข้างหน้าก็คือแรง N แรง N เท่ากับ ma หนูก็เอา N ที่ได้นะครับจากแนวที่เราคิดแนวดิ่งนะฮะมาแทนก็จะได้ว่า mg ส่วนมิวเท่ากับ ma นะครับ mg ส่วนมิวเท่ากับ ma แล้วเราก็ตัดตัว m ออกได้นะครับก็จะได้ว่า ความเร่งในข้อนี้ A เท่ากับ G ส่วนมิวนะฮะเป็นคำตอบซึ่ง ความเร่งเนี่ยถ้าเกิดเราเช็คดูหน่วยก็ได้ครับ เราสามารถตรวจสอบดูหน่วยก็ได้ว่าหน่วยของความเร่งมันจะต้องออกมาเป็นหน่วยเมตรต่อวินาทีกำลังสองซึ่งตัวมิวเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ไม่มีหน่วย ตัวมิวอ่ะเป็นตัวที่ไม่มีหน่วยตัวนี้นะ แสดงว่าความเร่งกับตัว g ต้องเป็นหน่วยเดียวกันถูกไหม ซึ่งค่า g เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือ10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบคำตอบได้จริงๆข้อนี้อาจจะตรวจสอบหน่วยไม่ได้อันนี้ก็ตรวจสอบหน่วยไม่ได้แต่ข้อนี้ตรวจสอบหน่วยได้ว่าข้อนี้เราสามารถตัดช้อยได้ก็เราสามารถตัดช้อยได้ก็จะเหลือข้อ ตัดช้อยไปได้2ข้อฮะ นะครับเพราะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือต้องตอบว่า ข้อที่2นะครับ
โอเคนะครับ ก็ใน EP ที่3นะฮะในบทที่ 3 นี้ ก็จะฝึกฝนเกี่ยวกับเรื่องของแรงและกฎการเคลื่อนที่จะเป็นการแก้ปัญหาโดยการเอากฎการเคลื่อนที่มาใช้นะครับ บางทีมันจะมีการพัวพันไปถึงบทที่ 2 ด้วยนะครับ ก็คือในเรื่องของการเคลื่อนที่แนวตรง เพราะจะเห็นว่า ในการตั้งสมการกฎข้อที่ 2 คือซิกมา F เท่ากับ ma เนี่ยมันสามารถนำความเร่งมาจากการหาสมการ 5 สูตรได้ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปฝึกฝนโจทย์ดูแล้วกันนะครับ ใน EP ที่ 3 นี้ก็ขอลากันด้วยเพียงเท่านี้นะครับ